99 ครับรันใบแรกนะ ขออนุญาตกลับหัวนะครับ รันใบที่1นะ 30/99 นะครับ มาลุยเลยออกไปที่ใครเอ่ยเราตาโลมาติเนสนะครับของอินเตอร์มิลานนะ นี่ก็เป็นเลสลาวาย1ใบนะครับเลสลาวาย1ใบออกไปที่ใครเอ่ยอาริสันเบเกอร์นะครับลิเวอร์พูล ล่าลิเวอร์พูลครับ ใบซ้ายเป็นเลสลาวานะครับ ใครเอ่ยทีมออกไปที่ ใครครับนี่ออกไปที่ลันนะ ใบลันนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ทับ49นะทับ49นะครับ ใบลัน6/49ไปที่ใครเอ่ยไปที่ลูก้าโมดิช ใช่ไหมเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็น Intel Galactic นะครับ กับหัวนะ Intel Galactic ใบแรก มาครับออกไปที่ ใครเอ่ยซาร์นาบี ทีมนะครับ ไปที่ อินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานนะ ใครเอ่ยออกไปที่เราตาโลมาติเนสครับ 1 of 1 เราตาโลมาติเนส โอ้โหเราตาโล